เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้านมาแล้ว วันนี้วันที่ หก ก็เหลืออีกแปดวัน ก็จะเข้าหนาวเต็มเต็มตัวละ หลังวันที่สิบสี่กุมภาแล้วก็จะเข้าร้อนเต็มตัว <laughs> หลังวันที่สิบสี่กุมภาก็จะร้อนแน่นอน จะมีอากาศเย็นๆให้ชื่นใจได้บ้างก็ช่วงเช้าๆนิดนึง ประมาณสัก สิ้นเดือนเข้าเดือนมีนาก็ร้อนแหละ ร้อนเช้าเลย ก็ เตรียมตัวเตรียมใจได้รับอากาศร้อน ไปอีก หกเจ็ด เดือน มีนาเมษาพฤษภานี่ร้อน พอเข้ากลางเดือนพฤษภาก็เข้าสู่ฤดูฝน แต่ก็ใช่ว่าจะเย็นนะ <laughs> ประเทศไทยตอนเนี้ย <laughs> ขนาดฝนตกยังไม่เย็นเลยบางที อ่ะคราวนี้เมื่อ ลงสระสง ในสระโบกขรณีเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ แต่งองค์ทรงเครื่อง ด้วย คำบัญชาของท้าวสักกะเทวราช ให้ท้าวเวสสุกรรมเนี่ยมาตกแต่ง องค์ทรงเครื่องให้กับ พระมหาสัตว์ เสร็จแล้วก็พร้อมกันที่จะโยธากลับ เข้าสู่เมืองกบิลพัสโอ้โห เป็นกองเป็นกองทัพย่อยๆเลยนะโยมนะ ขบวนช้างหนึ่งพัน ขบวนม้าหนึ่งพัน ราชรถของพระองค์ขบวนพล พลเท้า เอางี้แล้วกันพลเท้าเดินเท้าพลม้าขึ้นม้าพลพลช้างขึ้นช้าง <laughs> สองพันกองค์อาวุธศาสตราครบมือครบมือเลย ก็แสดงว่ากองทัพย่อมย่อมเลยแหละนะเพราะฉะนั้นเมืองกบิลพัส ช่วงนั้นยิ่งใหญ่มาก เพื่อคุ้มคุ้มครองดูแลพระมหาสัตว์ จัด ทหารจัดอะไรคุ้มครองดูแลมหาสัตว์ยกทัพเข้า โยธาเข้ากรุงกบิลพัสหลังจากที่มาส่งน้ำที่ สระโบกขรณีแล้ว ตอนนี้ในระหว่างทางเดินทางกลับ พระนางพิมพาก็ประสูติ ประสูติพระราชโอรส ขึ้นหนึ่งพระองค์ ทำให้พระเจ้าสุโธทนะมีความโสมนัสยินดีเป็นอย่างมาก ให้ทูตรีบนำข่าวสารนี้ไปแจ้งให้กับพระเจ้า พระราชกุมาร คือเจ้าชายสิทธัตถะหรือว่าอังคีรสของเรานี่แหละ อืมทูตก็นำข่าวสารไปบอก เมื่อพระองค์ทราบว่า ได้พระราชบุตร ประสูติแล้วโอ้โห ความคิดในใจก็บังเกิดขึ้นเลยโอ้ บัดนี้ห่วงได้เกิดขึ้นกับเราแล้วหนอห่วงได้เกิดขึ้นกับเราแล้วหนอ ลึกซึ้งไหมคำว่าห่วงได้เกิดขึ้นกับเราแล้วหนอเนี่ย พวกเราอาจจะไม่คิด อาจจะดีใจชื่นใจเอ้ยได้ลูกสาวลูกชายอย่างเงี้ยนะ แต่พระองค์กลับคิดว่าโอ้นี่ห่วง เป็นห่วงอย่างมาก ก็คือพ่อแม่เนี่ยเป็นห่วงลูกเลยล่ะนะพ่อแม่เนี่ยเป็นห่วงลูกมาก ไม่ว่าจะไปอยู่ณสถานที่ใดๆก็ห่วงโตมากขนาดไหนก็ยังมองลูกเป็นเด็กอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ได้คิดว่าลูกเต้านี่จะโตมากมายอะไรอะไรเลยยังเป็นเด็กเป็นเด็กน้อยๆของพ่อของแม่อยู่ <laughs> เออ ทั้งๆที่ลูกเต้าก็โตจนทำงานทำการได้กันหมดแล้ว บ้างก็ตอบแทนคุณด้วยการที่แบ่งปันแบ่งสรรปันส่วนเงินทองมาให้ใช้ เลี้ยงดูตอบแทนนะเพราะว่าเพราะว่าพ่อแม่ชราแล้วชราแล้ว เมื่อก่อนนั้นรู้แต่ท่านก็ยังห่วงนะคือความห่วงเนี่ยที่ เจ้าชายสิทธัตถะบอกว่าห่วงได้เกิดขึ้นกับเราแล้วนี่แหละคือห่วงตัวนี้ ห่วงหรือบ่วง เกิดว่าสังเอ่อแล้ว สังสารพันธนาการเกิดขึ้นกับอาตมา มันสารพันธนาการน่ะมันผูกมัด ไว้หมดเลยนะ ผูกมัด พ่อแม่ไว้หมดเลยแหละนะสำหรับลูกคนนึงเนี่ยนะ สำหรับลูกคนนึงเนี่ย ผูกมัดไว้เลย อืม พระองค์มองเห็นอย่างนั้นเลยนะ เจ้าชายสิทธัตถะมองเห็นอย่างนั้นเลยไม่ได้มีความโอ้ยห่วงกลัวลูกจะ ลำบากลำบนกลัวลูกจะอะไรไม่แต่ห่วงนี้คือ ห่วงที่จะรัดรึงเอาไว้ไม่ให้ไม่ให้ออกบรรพชาเป็นสิ่งที่กีดกั้น ปรินิพพาน พระพุทธองค์คิดอย่างนั้น เมื่อเสด็จ กลับ ในระหว่างทาง ในระหว่างทางที่เสด็จกลับ นางกีสาโคตมี ซึ่งเปิดสีหบัญชร อยู่ที่ปราสาทของพระ ปีศาจของปราสาทของนาง กีสาโคตมีนี่ก็เป็นคนที่ ร่ำรวยนะ ประวัติของกีสาโคตมีนี่ก็จะมีอยู่ เมื่อได้ พิจารณาดูรูปโฉมของเจ้าชายสิทธัตถะแล้วก็ พูดขึ้นว่า มาดแม้นว่า เป็น อ่าเป็นลูกของมารดาใด ของมารดาใดของแม่ใด แม่นั้นก็จะสิ้นเสียซึ่งความทุกข์ ในพระหฤทัย มาดแม้นว่า เป็นบุตรของบิดาใด บิดานั้นก็จะ สิ้นซึ่งความทุกข์ในพระหฤทัย มาดแม้นว่าเป็น พระราชสามีของธิดาใด ธิดานั้นก็จะมีความสุขสิ้นทุกข์ในหฤทัยคือไม่มีความทุกข์ในใจและไม่คือมีความสุขอะนะ จะทำให้มีความสุขมีความสุขทั้งพ่อแม่ เมีย เนี่ย เมื่อกล่าวพูดมาอย่างนี้ เจ้าชายสิทธัตถะได้ยินเอ พระองค์คิดเราจะทำ สิ่งใดให้ดับทุกข์เกิดขึ้นกับบิดามารดากับพระราชเทวีของเราได้ ก็คิดว่าอ๋อ มันมีราคะโทสะโมหะ มานะ และทิฏฐิเนี่ยที่เราจะต้องตัดเสีย เพื่อเดินทางเข้าสู่ทางพระนิพพานเห็นไหม อ่า พระองค์คิดลึกไปมากกว่านั้นน่ะ ว่าสิ่งใดหนอที่จะเป็นที่ให้สบายอกสบายพระทัยแก่บิดามารดา กับราชเทวี ก็ต้อง ดับราคะโทสะโมหะ มานะมานะนี่ไม่ใช่ความขยันขันแข็งนะมานะในภาษาบาลีนี่คือ ความอวดดี ความอวดดีมานะ แล้วก็ทิฏฐิ ทิฏฐิก็มีอยู่สองอย่างสัมมาทิฏฐิกับทิฏฐิ ที่ไม่ใช่เป็นสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นผิดแต่ถ้าถ้าถ้าสัมมาทิฏฐินี่ความคือความเห็นชอบณบัดนี้เนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะมีความเห็นชอบแล้ว ว่าจะต้อง ดับราคะโทสะโมหะ แล้วก็มานะนั้นให้เสียให้สิ้น เพื่อเดินทางเข้าสู่ พระนิพพาน จะได้เป็นที่เสวยสุข เป็นที่ สบายผ้าฤทัยทั้งบิดามารดาและก็ราชเทวี นี่คือความคิดของของเจ้าชายสิทธัตถะแต่หารู้ไม่ว่า <laughs> พระราชบิดาพระสุทโธทนะนั้น หาวิธีป้องกันไว้อย่างดิบดีเลยนะว่าเพื่อไม่ให้พระองค์นี้ออกบวช จะไม่ให้พระองค์นี้ออกบวชหาวิธีป้องกันเอาไว้อย่างดีเลย เนี่ยเห็นไหมความคิดกันคนละอย่าง ไอ้พ่อก็อยากจะให้เป็นเป็นพระมหาจักรพรรดิอันยิ่งใหญ่ แต่ลูกก็คิดจะออกบวช ซึ่งเริ่มเริ่มคิดแล้วว่าจะต้องออกบวชให้พ้น จากสังสารวัฏนี้ให้ได้อ้าวตอนนี้ก็ ครบสิบนาทีพอดี เอาไว้วันพรุ่งนี้ค่อยมาพบมาเจอมาเจอกันใหม่วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร